น้ำตาจะไหลเพราะในที่สุดปู่ RG ก็ไม่ง่อยแล้วทุกคน นอกจากจะยกให้เป็น RG ที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วยังจะยกให้เป็นปู่ที่ดีที่สุดในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ด้วย และนี่ก็คือการรีวิวกันดั้ม RG ปู่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ปู่ตัวนี้จะเอายาน Core Fighter มาแยกโชว์ไม่ได้นะ เพราะจำเป็นต้องใช้ในการประกอบเข้าไปในตัวหุ่น สิ่งหนึ่งที่โคตรเจ๋งของเจ้าตัวนี้ก็คือโครงในเนี่ยแหละ บางคนเนี่ยถึงกับยกให้เป็นปู่ Unleashed เวอร์ชันย่อส่วนเลยนะ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะว่าตัวเนี้ให้ประสบการณ์ในการต่อกันพลาที่มันแบบว้าวมาก หรือมันเป็นเพราะตัว หนึ่งจุดศูนย์ มันสร้างมาตรฐานไว้แย่เกินไปวะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับเจ้าตัวเนี้ยก็คือชิ้นส่วนมันมีขนาดที่เล็ก ถ้าใครทำหล่นเนี่ยก็ระวังหลุดเข้าไปในหลุมดำนะ จริง ๆ ตัวเนี้ยชิ้นส่วนไม่เยอะไม่ได้ใช้เวลาประกอบนานขนาดนั้น แต่ว่าที่ผมต่อนานเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวที่ต่อสนุกมากๆก็เลย enjoy กับการต่อไปทีละนิด ชิ้นส่วนเกาะนอกแต่ละอันเนี่ยก็จะมีร่องที่ทำมาให้ค่อนข้างดีสำหรับการตัดเส้นเลยทีเดียว ตัวที่เห็นอยู่เนี่ยผมก็จะต่อดิบแล้วก็ตัดเส้นนะแต่จะไม่ติดสติกเกอร์เพราะรอ decal นาน cockpit ตรงกลางเนี่ยก็สามารถเปิดได้ทั้งบนและล่างทำให้มองเห็นยาน Core Fighter ข้างในขนาดมียานตรง